สวัสดีครับคุณผู้ชมในคลิปนี้ก็มีข่าวดีนะครับโดยสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเขาได้เผยแพร่ข้อมูลในเรื่องของการให้ สิทธิกับประชาชนในทุกสิทธิการรักษาเลยนะครับ สามารถที่จะไปรับชุดตรวจพยาธิใบไม้ตับฟรีที่แอปพลิเคชันเป๋าตัง ในรายละเอียดเป็นอย่างไรนะครับเรามาดูไปพร้อมๆกันนะครับคุณผู้ชมในเว็บไซต์สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะครับเขาได้ ประชาสัมพันธ์เชิญชวนประชาชนกลุ่มเสี่ยงที่นิยมทานอาหารสุกๆดิบๆเนี่ยมารับชุดตรวจพยาธิใบไม้ตับพยาธิใบไม้ตับฟรีผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับแล้วก็ ตรงนี้เนี่ยนะครับก็ก็จะเป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เราเป็นมะเร็งท่อน้ำดีนะครับในระยะเริ่มต้น ถ้าเป็นเนี่ยยังมีโอกาสรักษาหายได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับวันนี้สปสช.เชิญชวนคนไทยทุกสิทธิ์การรักษานะครับ สามารถที่จะ ที่มีอายุตั้งแต่ สิบห้า ปีขึ้นไปแล้วก็มีประวัติเสี่ยงในในข้อใดข้อหนึ่งดังต่อไปนี้นะครับถ้าคุณผู้ชมมีความเสี่ยงในข้อใดข้อหนึ่งดังต่อไปนี้หนึ่งก็คือว่ามีประวัติการติดเชื้อพยาธิใบไม้ตับ สอง เคยกินยาถ่ายพยาธิใบไม้ตับหรือสามมีประวัติเคย ไปกินปลาน้ำจืดสุกๆดิบๆนะครับสามารถไปรับชุดตรวจตามสิทธิประโยชน์สามสิบบาทรักษาทุกที่ได้ที่ร้านยาของฉันให้บริการสร้างเสริมสุขภาพและที่คลินิกพยาบาลชุมชนอบอุ่นคลินิกเวชกรรมชุมชนชุมชนอบอุ่นคลินิกเทคนิคการแพทย์โดยประชาชนสามารถดูรายชื่อร้านยาและคลินิกที่เข้าร่วมโครงการได้ที่แอปพลิเคชันเป๋าตัง เมนูกระเป๋าสุขภาพและก็เลือกสิทธิ์สุขภาพดีป้องกันโรคแล้วก็จองคิวหรือโทรนัดหมายก่อนที่จะไปรับบริการนะครับโดยคุณผู้ชมจะต้องนำเอาบัตรประจำตัวประชาชนเนี่ยไปด้วยเพื่อใช้ในการยืนยันตัวตนนะครับนะทีนี้เหตุผล ตรงนี้นะครับความจำเป็นในการคัดกรองพยาธิใบไม้ตับเนี่ยนายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขในได้ชี้แจงว่าเพราะว่าโรคพยาธิใบไม้ตับ เป็นสาเหตุของมะเร็งท่อน้ำดีนั่นเองนะครับและก็แนวโน้มเนี่ยผู้ป่วยรายใหม่เพิ่มขึ้นทุกปีเลยนะครับเพิ่มสูงด้วยเพิ่มสูงขึ้นทุกปีโดยเฉพาะพื้นที่ที่นิยมรับประทานอาหารสุกๆดิบๆเช่นลาบดิบส้มตำปลาร้าที่ใช้น้ำปลาร้าไม่ผ่านการต้มสุกเป็นต้น นะครับ ปัจจุบันนี้นะครับ เทคโนโลยีในปัจจุบันเนี่ยหากถ้าเราตรวจพบมะเร็งท่อน้ำดีตั้งแต่ระยะแรก โอกาสที่จะรักษาให้หายขาดก็สามารถรักษาให้หายขาดได้สูงถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าส่วนมากที่พบเนี่ยก็มักจะเป็นผู้ป่วยที่มาพบแพทย์ในระยะท้ายแล้วนะครับการรักษาจึงได้ผลน้อยหรือรักษาไม่ได้แล้วนั่นเองนะครับเพราะนั้นจะเห็นได้ว่า สิทธิประโยชน์หลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือบัตรทองสามสิบบาทรักษาทุกที่ เขาเตรียมความพร้อมเอาไว้แล้วนะครับตั้งแต่การตรวจคัดกรองฟรีหากตรวจพบก็รักษาฟรีมีการขยายหน่วยบริการให้สามารถไปรับบริการใกล้บ้านนะครับสะดวกกว่าไปโรงพยาบาลนะครับสะดวกและก็เร็วกว่าไปโรงพยาบาลเพราะนั้นเชิญชวนจึงเชิญชวนให้เข้ามารับบริการนะครับดังนั้นเนี่ย ประชาชนกลุ่มเสี่ยงทุกท่านนะครับไม่ว่าท่านจะมีสิทธิ์รักษาอะไรก็ตามนะครับจะเป็นสิทธิ์บัตรทอง สิทธิ์ประกันสังคมข้าราชการก็ใช้ได้ทุกสิทธิ์เลยนะครับเพียงแต่ว่าเสียสละเวลาไปรับการตรวจนะครับ ทีนี้เรามาดูข้อมูลของชุดตรวจนี้นิดหนึ่งนะครับ การคัดกรองพยาธิใบไม้ตับที่จะแจกจ่ายให้กับประชาชนนั้นก็จะเป็นชุด ตรวจพยาธิใบไม้ตับสำเร็จรูป ชนิด โอ วี อาร์ ดี ที นะครับชื่อชื่อย่อภาษาอังกฤษนะครับ เป็นชุดตรวจพยาธิใบไม้ตับสำเร็จรูปชนิดเร็วซึ่งคิดค้นโดยสถาบันมะเร็งท่อน้ำดีมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับมีวิธีการใช้ที่ง่ายและก็รวดเร็วเพียงแต่เราเนี่ยนำเอาตัวอย่างปัสสาวะหยดลงบนชุดตรวจแล้วรอผล ห้าถึงสิบ นาทีนะครับก็จะบ่งบอกได้ว่า ในร่างกายเนี่ยมีพยาธิใบไม้ตับอยู่หรือไม่นะครับหากว่าขึ้นสองขีดก็แสดงว่ามีเชื้อพยาธิใบไม้ตับต้องทานยาถ่ายเพื่อกำจัดออกไปจากร่างกายแต่ถ้าหากมีอาการอื่นร่วมด้วยเช่นตัวเหลืองเจ็บท้องน้ำหนักลดก็จำเป็นจะต้องตรวจซ้ำเพื่อยืนยันว่าเป็นมะเร็งท่อน้ำดีหรือไม่แล้วก็ เข้าสู่กระบวนการรักษาต่อไปนั่นเองนะครับ เพราะนั้นเนี่ยการตรวจคัดกรองก็มีความสำคัญนะครับ สำหรับกลุ่มเสี่ยงที่จะรักษาได้อย่างทันท่วงทีนะครับเพราะนั้นประชาชนที่เข้าข่ายกลุ่มเสี่ยงข้างต้นนะทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กลุ่มเสี่ยงเนี่ย ก็คือ มีประวัติของการติดเชื้อพยาธิใบไม้ตับ สอง เคยกินยาถ่ายพยาธิใบไม้ตับ สาม มีประวัติเคยทานปลาน้ำจืดสุกๆดิบๆนะครับตรงนี้สามารถไปรับชุดตรวจได้นะครับ คัดกรองเนี่ยปีละหนึ่งครั้งนะครับซึ่งทางสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ทางสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติก็เน้นย้ำนะครับว่า ไปรับชุดตรวจได้ฟรีทุกสิทธิ์การรักษาเลยนะครับ